ครับวันนี้ท่านผู้ชมนะอยู่ในเกมเอ่อ Roblox นะครับอยู่ใน map อะไรครับเนี่ย
Obby คีเออวันนี้เราจะมาเรียก
Obby Create
obby ของคุณกูสุดนะครับ
G O U S B
ผมชื่อ
ถูสุด
อะไรที่ผมโอบแหมง
G O U S B คุณกันนั่นเองนะฮะ นี่ฮะ Obby
เอาให้ผมแนะนำเอาผม
อันนี้ Obby อะไรครับเนี่ยมองดู easy จังเลยครับ
เอาพี่ธรรมดาต้องมีแรงนั้นครับ
เออเราโคตร easy อะโคตร easy อะ
มามามา มาเล่นมาเล่นกันมาเล่นกัน
บรอ
เอาตาล เฮ้ย obby บ้าเลยเนี่ย
เออ
เอาพี่ปกติคุณก็ถาม
คุยกันแม่งโอ้เย่เย่ว่ะ
ดู
พี่มัน
มันจะไปยังไงอ่ะมันจะไป
ทำตัว
ไป
ทำยังไงเนี่ยมันจะไปยังไง
โอ้เอา ตาล
เอาเอาตาล
เราเราเหยียบสีแดงได้ไหม เฮ้ยเหยียบได้ อ้าวเดินได้เฉย
เออ
อะไรเนี่ยคุณทำอะไรเนี่ย
เอาห้ามกระโดดห้ามกระโดด
อ๋อครับกระโดดโอ
ห้ามกระโดดครับ
อ๋อ
ห้าม
เค
อ๋อห้ากระโดด
กระโดด
อ๋อแล้วนี่อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรอ่ะโอ้ easy เอาตาล
อ่ะ อะไรเนี่ยเทลลีนจอยจีน
double kill อ่ะ triple kill
อะไรเนี่ย
อ้าวปีนได้เอา
เอาเอา
เอาปีนครับ
ปีนได้เฉยเอาตาล
เอาตาลเอา
ได้ไงอ่ะมัน
เอา
save
จุด save
save ออกครับพี่
เอามา
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ๋อสีอ๋อนี่ไงคนละสีนี่ไง
โอ้โอ้เหลี่ยมอ่ะ
เอาตาล
อันนี้อ๋ออันนี้ไปง่ายอันนี้ไปง่าย
ไป
เออเอาบี้
เพื่อแตก
อันนี้ไปยังไงครับ
เอ้ยอึบอึบอ่า โอเค เอออันนี้อันนี้ไปไงวะ
เบื่อตาย obby ตัวเองสุดยอด
เอาตาล
เอาไปไม่ได้เอา
เดียวเดียว
อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเอาลอยได้
เอาเอาเอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เอาตาล
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแบบ นี้
How to ไป
ซุสโอบบี้
How to ไป
ไปไงอะไปไงวะเอาตาล
เอ้าเอ้าตายรัวๆเอ้า
เอาตาลอยู่
วนเอ้า
ทุกคนฮะ
อะไร
ตาย
ใครใครอยากมาเล่นแบบนี้นะลิงก์ด้านล่างสนุกดี
เนี่ย
สร้าง obby เล่นกับเพื่อนได้
อย่าหาเล่นนะครับ
เออแต่แต่ obby นี้อย่าหาเล่นนะครับ
ไงอ่ะ
รัว
ไปไงอ่ะเอาเมื่อกี้ได้แล้วตาลน่ะ
ไป
อ๋อ
ตาย
ตาลเฉย
เนี่ยอะไรอ่ะตาล แผด
คุณบาส
เอา
แผดสุดท้ายชิปล็อก
เฮ้ย ผ่านคุณเบิร์คอนรอเขาก่อนรอเขาก่อน
เร็วครับ
เอาตาล
เอาตาล
เรือ
เอา
ตรงนั้นคุณบอสยังผ่านไม่ได้
เอาจะไปยังไงอ่ะ
ตาลได้ไงอ่ะ
จะไปยังไงอ่ะ
เอา ตาล ทุกคนอย่าไปเล่นแบบแบบนี้นะ
เอื้อ
โมงหนึ่งถึงจะผ่านเนี่ย
เอ้ยได้แล้วได้แล้วว้ายตาล อะไรเนี่ยอย่าให้เจอคนสร้าง obby นะชื่ออยู่ข้างบนอย่าให้เจอ
วัดเอาได้ไง
ซุปเอามาเลย
yes กูผ่านแล้ว
ไปยังไงอ่ะ ไปยังไง
ไปไปไงวะเนี่ย
มีกับดักอยู่ตรงนี่ตรงกลางมีกับดักอยู่
โคตร easy
นะครับเหยียบตรงนี้เลยครับ
อ่ะปัง
เอาตาล
เอา
โอ้ไปเริ่มไปเริ่มใหม่เหี้ยเอ้ยอันอันนี้ผ่านไงวะ
ต้องเหยียบสีแดงว่าเพราะเหยียบสีขาวไม่ได้
เนี่ยคุณลองเก็บสีแดงดูคุณนิกกี้เออเนี่ย
นี่เออ
โอบี้เหลี่ยม
อืม
ผมผ่านแล้วผมก็จะผ่าน
บอกพี่
อ้าวหกตาล
ตาอีกคนแรก
ดูอันนี้ง่ายเอออันนี้ง่าย
มาจำลองการตาล simulator
เอามัน teleport ให้เอา
เอาใครว้ามาพาว้าวะ
โอ้โอบี้เกินไปเอา
เอาเอ้ยอะไรเอาตาล
เจ้าของเจ้า เจ้าของโอบี้ยังตาลเลย
ก็ตาล
เอาตาย
จำลองการแกงตัวเอง
เอา
เนี่ย easy
เอาโอ้ผ่านแล้ววะ
ง่ายว่ะอู้
เฮ้ยเราเกี่ยวพวกเราเลย
เอาเอาตาลนี่ทางเราคน
ตาล
obby ที่ยากที่สุดนะครับก็คือ obby นี้นะฮะถึงคนกันแล้วกระโดดใช่ไหม
ใช่ถึงผมแล้วกระโดดเลย
สวย save แล้ว
เออ
ต้องไปแบบเนี้ยโอ้ยคุณเทลทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสาธิตให้ดู
อ๋อนี่ไงแผนกแห่ง
เอา
shift lock
ไปยังไง
เรือเรือ
เจ้าของเจ้าของ obby ยังไปไม่ได้อะ
คุณการไปยังไง
อะไรครับผมไม่ใช่เจ้าของครับ
เออก็ไหนดิ
มันบังคับตายอ่ะคุณการช่วยหน่อย
สัส
ใครเป็นคนสร้าง obby เนี่ยโอ้โหอย่าให้เจอนะ
เออชื่ออยู่ข้างเนี่ยชื่ออยู่ obby by เนี่ย
เอออย่าให้เจนะโอบีบายโกซุปเนี่ย
เออใคร ใครอยาก
โอ้จบแล้ว
เกมแม่งเหลี่ยม
เอ้าตาอีกแล้ว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้
เอ้า
warp มาได้เอ้าตาลเอ้ยอะไรวะอยู่ดี warp มาได้โคตรตึงอะ
เอ้า ตาลเฉย
คุณการเราไม่รู้พี่อะตรงเนี้ยช่วยหน่อย
เอ้าไม่ใช่เลวแบบเนี้ยไม่ใช่เลว
กระอ๋อกระโดดกระโดดเอา
ที่ยังอยู่ตรงนั้นอยู่อีกเหรอ
ไม่ใช่เลวไม่ใช่
เอา
มันหาให้อ่ะ
เลวแบบเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยไปไงเอ้า
ว้า
yes เอาตาลโอ้
มีชี้
ไม่ใช่แล้ว
obby ที่ยากที่สุดในชีวิตผมแล้วแหละ
เอ้า ไปไงอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณดูผมนะดูแลจำจำแล้วนำไปใช้เว้ย
อ่าดูอาทำทำ
ไหนวะไหนวะเนี่ยอ่ะไหนวะ
เอาไป
เบรอ
เอาจำแล้วนำไปใช้นะตาลอะอ๋ออันนี้เซตปลอมโอเคสุดอ๋อเข้าใจแล้ว
ดูโกซุปทำตัวนะสร้างโอบี้โคตร epic
ปาคุณบาขึ้นไปกัน
โอ้ยไม่มี checkpoint เลยตรงเนี้ย
รีบขึ้นมาเลย
เช็ค checkpoint จริงป่าวะเนี่ยเอาตาลโอ้ยเฮียอีเก
ไปไม่ได้คุณกันคุณทำอะไรเนี่ย
ที่มีใครผ่านได้อะโอเค
มันไปได้
แสดงว่าคุณเคย test ผ่านมาเลยใช่ไหมทุกด่านหรือว่าคุณทำทำไปงั้นงั้น
ให้เจ้า คือผมมีเทสมาทุกด่าน
ใคร test ใคร test คุณ test ใช่ไหม
ผมคนเดียว
คุณเคย test แล้วผ่านมาเลยใช่ไหม ไอ้
เออได้ไม่ถึงสิบนาทีก็ผ่านแล้ว
เวย จากชิบหาย ในการพูดคำที่
โอ้คำโมโม
แม่งพูดเมื่อกี้พูดคำเนี่ยครั้งแรกในคลิปวิดีโอเนี่ยคุยอะ คุยชิบหาย โอ้ยเหี้ยคุย
มันไปไม่ได้กูซู
ทุกคนแม่แอร์กันอยู่ตรง
คุณเทยังไปไม่ได้เอ้า โอ้ไอ้เหี้ย
เลย
ปิดคลิปดีกว่าไอ้สัส
ขนาดเทลขนาดเทลรีเวก็โคตรเก่งปากกัวยังตาย
คุณเทวตาย ปิดคลิปเจอไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น
จะให้กู
เรายังผ่านได้
จะให้กูไปผ่านตรงนู้นอีกเหรอวะ
เออไม่ยาก
เนี่ยใจแล้วว่าไม่ยาก
อันนี้ผมทำ save ให้อีกทีหนึ่งอะ
เออ
วิเคราะห์สถานการณ์
อะไรพี่ขอสถานการณ์อะไร
เนี่ยมันไปไม่ได้
เนี่ยอะไรอ่ะติดตรงเนี้ย คุณเทลไปทางไหนอ่ะ โหไอ้เหี้ยพลังชิปล็อก
ไปพึ่งไปนะ
คุณบาส save
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออ save ครับ save
โอ้โห ตรงอะไรเนี่ย
Yes
เออ มีอยากล่องหนด้วย
Yes
คุณเดี๋ยวเราหาคำยาก
น้ำตาไหลแล้ว
ต้องใจเย็น ต้องใจเย็นๆไม่ต้องใจเย็นๆเราจะผ่านมันได้เว้ย
แม่งโชว์ออฟบี้
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวคุณดูผมนะดูแล้วจำจำแล้วนำไปใช้
ไหนวะ
โอ้มันจำได้อยู่แล้วแหละเพราะไอ้ไอ้ทางด่านนี้ผมขึ้นมาถึงระดับสุดท้ายเป็นทางล่องหนนั้นจะไปยังไง
เหลืออีกแค่กี่ด่านเนี่ยเหลืออีกเพียบเลยอะ
อ่ะคุณดู
เหมือนประมาณสามสี่ด่าน
คุณดู
ฮะ What
เนี่ยทางนี้มันเป็นทางล่องหนนะมันไปไม่ได้ข้างหน้าเนี่ย
ดูล่องหนหมดเลย
เอ้า เอ้าตาล ไม่ได้เหยียบอะไรเลยเฮียกูตาล แม่ง เหลี่ยมไอ้
เบสพีระเชตตาล
เกมแม่งเหลี่ยมไอ้ วันนี้ง่ายวะ
โอบี้โคตรเหลี่ยมอ่ะเอาบี้โคตรเหลี่ยมอ่ะ
เราตัวแตก
เอาไอ้เฮีย โอ้โห เรื่องคนไก่
โอ้ โอ้
โอ้ไอสัตว์
คุณกะ
อะไรเนี่ย
teleport ผมผีเออสวย
อะไรวะยูวินแล้ว เอา what
ฉัน
what the fuck
คาน อะไรวะ
ยูวิน
เอ้า
เฮ้ย
You win yes you win กูชนะแล้ว
เอ้าตาอีกเละอะไรเนี่ย
เอามาไหล
ไม่ใช่เละโอ
คุณบ้าน
เอาเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮียอะไร
บีเนี่ย
เฮ้ยไหลเอา
เฮ้ยคุณโกซุปคุณทำอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยด่านนี้จะจบแล้วจะจบแล้ว กูจะจบคลิป
คุณบ้าคุณบ้ารอก่อนรอรอคนอื่นก่อนรอคุณเบิร์คอนก่อน
เออรอ
เอ้าตาอีกแล้วโอ้
ออบบี้ส้นตีนนี่แม่ง
เทเล ไปครับไปอ่ะ
โอ้ อะไรเนี่ย
เอ้า
อ่ะคุณมาคุณเบิร์คอนไปไป
แนะนำเหรอ
เอ้า
เอ้า
อะไรเนี่ยโกซุปคุณทำอะไรเนี่ย
เฮียโคตรเหลี่ยมอ่ะ โคตรเหลี่ยมอ่ะไอ้เหี้ย
อะไร
เอาแล้วเมื่อกี้ไม่มีนะตอนแรกตอนแรกไม่มีอ่ะ
เอาโกซุปโกซุปคุณทำอะไรเนี่ยเอ้า what
เอาวางไปที่เดิมเฉย
คุณโกซุปคุณทำอะไรเนี่ย
วะ
ตรงนี้มันเป็นจุดลูปเว้ยคือคุณต้องใช้ ไอ คิว นิดนึงคิดว่าทำยังไงถึงจะสามารถไปทางอื่นได้
เอาตาแล้ว
คุณมากี้แตกแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ย ออบบี้เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเซฟทันอ่ะ
พี่
นี่นี่ตรงนี้เออเอ้าตาล
โอบี้กากโอ้
เรียบร้อยแล้วค่ะพี่
เนี่ยแค่เนี้ยโอ้ก็จบแล้วไอสัตว์ประตูจบแล้วอ่ะ
แต่ตรงเนี้ยไปยังไงวะไม่โคตรไกลหรอ
เอ้า
โอ้ซุปคุณทำอะไรเนี่ย
เอ้ามันติดเหี้ยอะไรมันสโลวะ โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
สังคมแม่งเหลี่ยม
ดูโกซุปมันทำตัว
สังคมมันเหลี่ยม
ไปเลยคุณพิซซ่ายู
โยเวน yes yes แบดเอ็นยูโรสเอาไอ้สัตว์
แมนเอนิ่งยูรูท
เล่น เล่นตั้งนานเล่นโรส
อะไรเนี่ยกูซุปคุณทำอะไรเนี่ย
คุณคุณบ้าจะได้เอ็นดิ้งไหม
น้ำตาไหล พอแล้วไอ้เหี้ย
จะได้กูดเอ็นนะคะ
ไม่เล่นแล้วจบคลิปแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ย teleport ผมหน่อยครับพี่
โบกุก็มาได้ไอ้เหี้ย
เอาป้าป้าคุณบ้าดูก่อนคุณคุณบ้าดูก่อนนะคุณบ้าดูก่อนอ่ะคุณบ้าหลังจากที่คุณคุณมาตรงนี้นะคุณจากปกติที่เนี่ยคุณเห็นตรงนี้ป่ะเนี่ยให้คุณ
เออ
อ่า
ตาให้คุณกระโดดตรงนี้เลยเนี่ยพอคุณถึงตรงนี้ปุ๊บคุณตรงนี้
ไหนวะ
อ๋อ
เออเบลอ
บรอ
อ๋อ
บรอ
รู้รู้
โอบี้โคตรเหลี่ยมอ่ะโอบี้โคตรเหลี่ยมอ่ะ
รู้เทคนิคแล้ว รู้เทคนิคแล้วรู้เทคนิค กูดเอ็นกูต้อง
เนี่ยคุณ
yes good end
yes good เอะ ทำไมได้ bad end วะ อะไรเนี่ยโกซุคุณทำอะไรวะไม่มีแต่ bad end เหรอวะ
โอ้กูนั่งขำไอ้เหี้ยโอ้ยคลิปนี้กูอัดมาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วไอ้สัตว์ แค่ obby โง่ๆไปอัดไปครึ่งชั่วโมงไอ้เหี้ย
เออมันโง่อะแม่งโคตรยากเลย
อ้าว กูเดิน slow อยู่เนี่ย
โอเค
Yes good end
น้ำตรงนั้นเลย
Yes good end
เอากูดเอ็นยังไงอ่ะ
กูดเอ็นนะ
จบคลิปแล้วไอ้สัตว์
แป๊บนึงเอากูดเอ็นยังไงอ่ะ
คุณต้องกดติดตามช่องปีสองสองก่อนถึงจะเอาได้
ใครอยาก
โอ้ unsub แม่ง
ชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
โคตร epic เลยโอม